กลับมารับชมข่าวการเมืองครับ ภูมิใจไทยฝ่ากระแสเขย่ารูหนู มิตรเทียมศัตรูแท้ ดับฝัน หนึ่งร้อย บวก อนุทินโพเดิมพันเป้าสสภูมิใจไทยทะยานแตะสามหลัก เปิดทางตัวแปรสู่จับขั้วฝ่ากระแสมิตรเทียมศัตรูแท้รอบทิศ ศึกเลือกตั้งรอบนี้ที่จะรู้ผลแพ้ชนะในอีกราวๆหนึ่งเดือนข้างหน้า ค่ายภูมิใจไทยวางเดิมพันสูงลิบในการอัปเกรดจากพรรคขนาดกลาง ห้าสิบเอ็ด เสียงจากรอบที่แล้ว ประกาศศักดาสู่พรรคขนาดใหญ่แตะ หนึ่งร้อย ตอกย้ำชัดด้วยปฏิญญาบุรีรัมย์กลางงานวันเกิดเนวินชิดชอบเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นับเป็นการตอกย้ำการออกสู้หน้าฉากการเมืองของพี่ใหญ่แห่งค่ายสีน้ำเงิน เพื่อสานฝันของตนเองในการปั้นพรรคภูมิใจไทยขึ้นแท่นพรรคแกนนำรัฐบาล ดันน้องรักอย่างเสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกุล มีโอกาสขึ้นแท่นเบอร์หนึ่งตึกไทยคู่ฟ้า ทำเนียบรัฐบาลสักครั้งในชีวิต ทว่าด้วยกติกาการเลือกตั้งครั้งนี้ บัตรสองใบ สสปาร์ตี้ลิสต์หา หนึ่งร้อย รอบนี้ภูมิใจไทยประเมินลำดับ safe zone ปาร์ตี้ลิสต์ไว้ที่ สิบสองถึงสิบห้า ที่นั่ง ฉะนั้นยุทธศาสตร์ของค่ายสีน้ำเงินรอบนี้จึงต้องเจาะไปที่สสเขตให้ได้อย่างน้อย เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ที่นั่ง เมื่อเจาะลึกรายภาคพบว่าจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่ค่ายภูมิใจไทยจะต้องตีเมืองขึ้นให้ได้มากที่สุด ลำดับแรกคือภาคอีสาน รอบนี้มีสสเพิ่มจาก หนึ่งร้อยยี่สิบหก ที่นั่ง เป็น หนึ่งร้อยสามสิบสอง ที่นั่ง โดยเฉพาะโซนอีสานใต้ได้แก่จังหวัดบุรีรัมย์ บ้านเกิดนายใหญ่ สิบ ที่นั่งโดยเฉพาะเขตสองซึ่งถือเป็นกล่องดวงใจ โดยเนวินส่งลูกชายหัวแก้วหัวแหวน นกชัยชนกชิดชอบ ลงชิงในเขตดังกล่าว จังหวัดศรีสะเกษ เก้า ที่นั่ง ภูมิใจไทยมีสสเดิม สอง ที่นั่งคือเขตหนึ่ง สิริพงษ์อังคสกุลเกียรติ และเขตสี่ อาสพล สันไตรภพ รอบนี้ดูจาตุรงค์เพ็งนรพัฒน์ ธีระไตรสรณกุล ผ่องศรีแซ่จึง สามีปวีณแซ่จึงลงแทน รอบนี้ค่ายสีน้ำเงินหวังตอกเสาเข็มเมืองศรีสะเกษ ตอกย้ำด้วยการปูนบำเหน็จล่วงหน้า ด้วยเก้าอี้ปาร์ตี้ลิสต์ลำดับ safe zone ให้กับกวางไตรสุรี ไตรสรณกุล รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ลูกสาววิชิตไตรสรณกุล นายกอบจ.บ้านใหญ่ศรีสะเกษ ขยับจากลำดับ สามสิบ ในรอบที่แล้ว ขึ้นมาอยู่ลำดับที่ เก้า ยังไม่นับรวมโควต้ารัฐมนตรีที่รออยู่เบื้องหน้าทว่าค่ายสีน้ำเงินยังต้องฝ่ากระแสคู่แข่งโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยที่ขอล้างแค้นเปิดปฏิบัติการไล่หนูตีงูไปก่อนหน้านี้ นอกจากนี้ยังมีอุบลราชธานี สิบเอ็ด ที่นั่ง ภูมิใจไทยดูดสองสสเดิมทั้งแนนบุญธิดาสมชัย ลูกสาวพ่อใหญ่อิสระสมชัย จากค่ายสีฟ้ามาสวมเสื้อสีน้ำเงิน ธนสิทธิ์โคสุรัตน์จากค่ายพลังประชารัฐ ผนึกสุพลฟองงามและครอบครัวจินตเวชในสายของตุ่นจินตเวชวัดพลังบ้านใหญ่กันตินันและเฮียกุยชูวิทย์พิทักษ์พรพันลบจากค่ายเพื่อไทย ไม่ต่างจากโซนริมโขงโดยเฉพาะจังหวัดนครพนมสี่ที่นั่ง ซึ่งถือเป็นเดิมพันครั้งสำคัญของครูแก้ว สุภชัยโพสุ รอบนี้เจ้าตัวส่งภูลสุขโพสุลงชิงเขตหนึ่งเขตเดิมของตัวเอง ขณะที่สุภชัยประกาศเปิดศึกค่ายนายใหญ่ดูไบ โดยขยับมาลงเขตสองชนกับดอกเตอร์เดือน มนพรเจริญศรี สายตรงมาดามแจนพวงเพชรชุลละเอียดแห่งค่ายเพื่อไทย ไม่ต่างจาก สิบหก ที่นั่งเมืองย่าโม ซึ่งนับว่าเป็นตัวเลขสำคัญ มีผลต่อสูตรการเมืองในอนาคต ทั้งยังเป็นเดิมพันของบรรดาพรรคการเมืองแทบทุกพรรคที่จ้องเจาะ สิบหก ที่นั่ง ไม่เว้นแม้แต่ค่ายภูมิใจไทย ในวันที่ไร้แม่ทัพคนสำคัญอย่างกำนันป้อ วีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศล ที่ย้ายไปเข้าค่ายนายใหญ่ดูไบ รอบนี้สสเดิมภูมิใจไทยทั้งพรชัยอำนวยทรัพย์ สมศักดิ์พันเกษมสุชาติพินโย ผนึกสองตระกูลเจ้าถิ่นทั้งบุญจงวงไตรรัตน์ อดีตคนคุ้นเคย และพลพีสุวรรณชวี รักษาที่นั่งเมืองย่าโม หวังตุนแต้มให้ได้มากที่สุด ขณะเดียวกันภูมิใจไทยยังต้องฝ่าด่านคู่ต่อสู้ทั้งพลังประชารัฐ เพื่อไทย รวมไทยสร้างชาติ หรือแม้แต่ชาติพัฒนากล้า ย้อนกลับไปการเลือกตั้งเมื่อปี หกสอง สสเมืองย่าโมมี สิบสี่ เก้าอี้ พลังประชารัฐครองแชมป์กวาดได้มากที่สุด หก เพื่อไทย สี่ ภูมิใจไทย สาม และชาติพัฒนา หนึ่ง การเลือกตั้งที่จะถึงนี้ค่ายพลังประชารัฐยังมีวิรัตรัตนเศรษฐ์เป็นหัวหน้าทีม ขณะที่ค่ายเพื่อไทยมีประเสริฐจันทรรวงทอง เลขาธิการพรรคผนึกกำลังกับกำนันป้อวีรศักดิ์ที่ขนสามสสภูมิใจไทยย้ายมารวม ขณะที่ชาติพัฒนากล้าที่มีกรจาติกาวนิชเป็นหัวหน้าพรรคสุวัฒน์ลิปตะพันลบผู้มากบารมีในเขตเลือกตั้งอำเภอเมือง ในเขตเลือกตั้งที่หนึ่งและเขตสอง ที่คราวนี้ส่งน้องชายเทวันลิปตะพันลบลงเขตหนึ่งและสสหนึ่งเดียวแชมป์ตลอดกาลห้าสมัย สสวัชรพลโตมรศักดิ์ที่รอบนี้ลงชิงเก้าอี้ในสองเขตอีกครา ขณะที่ภาคเหนือเป้าหมายของภูมิใจไทยอยู่ที่เหนือสุดแดนสยาม คือจังหวัดเชียงราย ซึ่งดูดบ้านใหญ่รังสรรค์วันชัยธนวงศ์อดีตสสพร้อมทีมท้องถิ่นทั้งนายกนกอธิตาธรวันชัยธนวงศ์นายกอบจเชียงราย และประธานเล็กสุธีรพงศ์วันชัยธนวงศ์ประธานสภาอบจเชียงราย หวังผลจากแต้มสนามท้องถิ่นที่มีเป็นทุนเดิม นอกจากนี้ยังมีสามารถแก้วมีชัยเจ้าถิ่นที่ขยับขึ้นปาร์ตี้ลิสต์เป็นตัวหนุนอีกแรงนอกจากนี้ยังมีสามที่นั่งจังหวัดพิจิตรภูมิใจไทยดึงสองตระกูลดังเมืองชาละวัน ภัทรประสิทธิ์ขจรประสาทประกาศกวาดยกจังหวัดแจกหนึ่งโควต้ารัฐมนตรีเช่นเดียวกับจังหวัดพิษณุโลกเขตหนึ่งที่ส่งปาล์มบวรเดชล่าแหล่งอดีตผู้สมัครไทยรักษาชาติที่พอจะมีฐานเสียงอยู่ในมือนอกจากนี้เขตสามนิยมช่างพินิจแชมป์เก่าย้ายจากเพื่อไทยมาสวมเสื้อภูมิใจไทยยังมีฐานเสียงแน่นปึกที่อำเภอบางระกำ อำเภอบางกระทุ่มมานานไม่ต่างจากภาคใต้รอบนี้มีสสเพิ่มขึ้นจาก ห้าสิบ เป็น ห้าสิบแปด ที่นั่งในส่วนของภาคใต้ตอนบนเห็นทีจะมีแค่พัทลุงที่ภูมิใจไทยพอฟัดพอเหวี่ยงกับคู่ต่อสู้ได้ขณะที่จุดยุทธศาสตร์ของภูมิใจไทยในสนามภาคใต้รอบนี้น่าจะอยู่ที่ภาคใต้โซนอันดามันกระบี่สามที่นั่งตรังสี่ที่นั่งภูมิใจไทยตั้งเป้าไว้หนึ่งที่นั่งพังงาสองที่นั่งภูเก็ตสามที่นั่งระนองหนึ่งที่นั่งและสตูลสองที่นั่งรวมถึงจังหวัดภาคใต้ตอนล่างโดยเฉพาะสงขลาที่รอบนี้มีสสได้เก้าที่นั่งส่วนสามสิบสามที่นั่งเมืองหลวงต้องจับตาจังหวะก้าวของบีพุทธิพงษ์ปุณกันแม่ทัพเมืองหลวงศึกรอบนี้ภูมิใจไทยมีสสเมืองหลวงที่ดูจากค่ายต่างๆแปดคนอีกทั้งยังเอาจริงเอาจังกับสนามเมืองหลวงมากเป็นพิเศษยิ่งกว่าทุกครั้งโดยส่งผู้สมัครครบทั้งสามสิบสามเขตหวังทุบสถิติปักธงสนามเมืองหลวงเป็นครั้งแรกนับแต่ก่อตั้งพรรคสมการต่างๆเหล่านี้นอกเหนือจะเป็นตัวส่งให้ค่ายสีน้ำเงินผงาดจากพรรคขนาดกลางขึ้นแท่นสู่พรรคขนาดใหญ่ตามที่นายใหญ่ภูมิใจไทยวาดฝันไว้แล้วตัวเลขที่จะรู้ผลแพ้ชนะในอีกราวหนึ่งเดือนข้างหน้ายังมีผลไปถึงสมการการเมืองในอนาคตอันใกล้โดยเฉพาะสูตรการชิงเกมจับขั้วตั้งรัฐบาลโดยเฉพาะภาพล้อมวงกินข้าวระหว่างอนุทินกับบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรวมถึงแกนนำพลังประชารัฐกลางป่ารอยต่อเมื่อช่วงกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมานับเป็นการตอกย้ำกลเกมการเมืองที่เกิดขึ้นแม้กระทั่งท่าทีล่าสุดของเสี่ยหนูอนุทินประกาศโนสนโนแคร์ผลโพลขอเชื่ออนุทินโพลภายใต้เป้าหมายภูมิใจไทยในการทะยานแตะสามหลักทว่าตัวเลขต่างๆเหล่านี้ถึงเวลาจริงอาจต้องไปวัดกันที่กระแสและกระสุนโดยเฉพาะสถานการณ์ของภูมิใจไทยในยามนี้ที่กำลังเผชิญขวากหนามจากบรรดามิตรเทียมศัตรูแท้ทั้งกระแสเขย่านโยบายกัญชาหวังสั่นคลอนคะแนนนิยมยังไม่นับรวมวิบากกรรมคดีความของบรรดาแกนนำโดยเฉพาะกรณีศาลรัฐธรรมนูญสั่งรัฐมนตรีโอ ศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม หยุดปฏิบัติหน้าที่ กรณีถือหุ้นหจก.บุรีเจริญคอนสตรักชั่น ที่ไม่ต่างอะไรกับการเด็ดปีกแกนนำไปในคราวเดียวกัน ฉะนั้นยุทธศาสตร์ภูมิใจไทยที่แต่เดิมวาดฝันสยายปีกเป็นพรรคแกนนำตามคอนเซปต์มีรูมีหนูของอนุทิน หมายถึงที่ไหนมีโอกาสที่นั่นมีอนุทิน แต่ถึงเวลาจริงอาจต้องไปลุ้นอีกหลายด่านที่กำลังเขย่ารูหนูอยู่ณเวลานี้ ทั้งหมดนี้คือการวิเคราะห์กระแสของพรรคภูมิใจไทย ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ บางกอกบิสนิวส์ ดอท คอม ครับ